วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ เรามาเยี่ยมชมไร่พริกของคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
วันดี
นามสกุลพี่
แก้วมีสีค่ะ
อันนี้เขาเรียกบ้านอะไรคะ
หมู่หนองแจงค่ะหนองปลาซิวหนองปลาซิว
มูล อ่าตำบล
ตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี
อ่าทราบข่าวว่าพี่นะใช้ซูเปอร์แม็กเอ็กร้อยพัท อ่าไบโอเซฟพัทแฟกเตอร์เอ็กพัทกับไร่พริกของตนเองโดยการแนะนำของพี่อึ่ง อ่าและพี่
วิทย์
อ่าพี่วิทย์เนาะ ลองมาฉีดกับพริกนะ
ค่ะ
ก่อนฉีดเนี่ยพริกมันมีปัญหามีสภาพอะไรคะ
เหลืองต้นเหลือง
ต้นเหลืองแล้วลูกมันดกไหมมันใหญ่
ไม่ดก
ไม่ใหญ่ไม่ดกเลย
ใช่
ตอนนี้พี่ก็ลองฉีดเสร็จแล้วฉีดไปแล้วพี่ เห็นผลอะไรบ้างไหนลองเล่าสิคะ
เม็ดโตเร็วค่ะแล้วก็
เม็ดโตเร็ว
ต้นเขียว
ต้นเขียวใบเขียว
อ่าดอกเยอะ
ดอกเยอะอ๋อคือครบหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทั้งดอกทั้งผลนะพี่เนาะ
อ่าเนี่ยดอกเยอะมากเลยค่ะ
อ่าขนาดวันนี้เรามาเนี่ยพี่เก็บไปสี่วันแล้ว
ค่ะ
แต่นี้เห็นดอกเต็มไปหมดเลยพี่คองเนาะ
อืมดอกเยอะมาก
ดอกเยอะมากคือเจ้าของก็สังเกตแล้วว่าเม็ดมันสวยด้วยใช่ไหมพี่เม็ดโต
อืม ใช่ค่ะเม็ดไม่โตเร็ว
อ่าเนาะก็พึงพอใจไหมพี่
อืม พอใจค่ะ
พอใจเนาะพี่ลองลองดูซิลองจับให้เขาดูหน่อยว่าเม็ดมันเป็นยังไงที่ว่าเม็ดมันโตเร็วใสยังไงคะดูสักเม็ดสิอันนี้เราเก็บ
เม็ดนี้จะโตเยอะค่ะเดี๋ยวค่ะ
อ่าอย่างนี้ใช่ไหมคะถือว่าสมบูรณ์
ค่ะ สมบูรณ์ค่ะ
ได้ราคา
ได้ราคา
กิโลเท่าไหร่พี่ตัว
ตอนนี้หกสิบค่ะ
วายก็รวยสิอย่างเงี้ย
<laughs> ถ้าถ้าละ
เนื้อที่กี่ทั้งหมดกี่ไร่
นี่ปลูกแค่สิบไร่ค่ะ
สิบกว่าไร่อืมปกติเนี่ยสิบกว่าไร่เนี่ยได้สักประมาณวันละกี่กิโล
ถ้าถ้าชุดดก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 ดีก็ได้เก็บงวดละตันสองตัน
โอ้เดี๋ยวมันจะมากกว่านี้เพราะมีบางคนเนี่ยเขาทำสองไร่สามงานเขาได้มากเหมือนกัน
อืม
สองตันสามตันเขา
แต่แต่ปีเนี้ยพูดถึงฝนมันทิ้งมันก็เลยไม่สมบูรณ์
อืม ค่ะ
อ่า
แต่อันนี้พอหลังมาฉีดแล้วก็ถือว่าโอเค
อ่า ถือโอเค
ค่ะก็เป็นพันธุ์อะไรคะเนี่ย
ก็เขาเรียกพี่ชนธรรมดานี่แหละ
อ๋อเหรอเนาะก็ถือว่าโอเคเนาะพี่คอง
อ่าใช่ อืม
จ้ะ
ดีมากเลย
ก็บรรยากาศดีด้วยติดเขา
ติดเขา
เออเป็นเจ้าของที่ต้องสี่ร้อยไร่แบ่งสักหนูสักร้อยไร่นะ <laughs> ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ